สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Story Heal ใจนะคะ เพราะเรื่องราวดีๆ ช่วย heal ใจเราได้ค่ะ Story Heal ใจนะคะ ห่างหายไปหลายสัปดาห์เลยจากการลงคลิปยาวนะคะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ งานประจำก็จะยุ่งๆหน่อย แล้วก็ทำงานหนักตลอดทั้งเดือนสิงหานะคะ แต่ว่าก็ยังลงคลิปสั้นหรือว่า YouTube Short ไว้ให้ทุกคนได้เข้าไปติดตาม แล้วก็รับฟังเป็นบทความสั้นๆที่นำมาจากหนังสือดีๆ ก็สามารถไปติดตามตรงนั้นได้นะคะ อันนั้นก็จะลงบ่อย และแน่นอนค่ะ กลับมาใน อี พี นี้นะคะ เรานำเรื่องราวดีๆมาฝากกันแน่นอนค่ะ หลายคนนะคะอาจจะกำลังประสบและพบว่ามีปัญหาในการจัดระเบียบความคิด เพราะวันวันหนึ่งเรามักมีเรื่องหลากหลายเรื่องราว แล้วก็ข้อมูลมากมายหลั่งไหลเข้ามาในหัว แต่ความสามารถของสมองมนุษย์ของเราในการเก็บข้อมูลนั้นเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์มากเลยล่ะค่ะ ฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีเทคนิคหรือวิธีที่จะช่วยในการจัดการในการจัดลำดับความคิด เพื่อช่วยให้สิ่งที่เห็น สิ่งที่สังเกต หรือสิ่งที่ได้ยิน สามารถนำมาประมวลผลในการตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นได้อย่างเป็นระบบระเบียบ และเห็นภาพและเป้าหมายในเรื่องต่างๆนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ Story Heal ใจจึงขอนำเทคนิคที่จะช่วยให้คุณสามารถพัฒนาพฤติกรรมที่จะปลดล็อกศักยภาพของสมอง และสร้างสรรค์ชีวิตใหม่ได้อย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งเรานำมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า The Power of Writing It Down โดย Alison Fallon ค่ะ และนี่คือ แปด ข้อคิดอันทรงพลังจากหนังสือ The Power of Writing It Down ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ความเชื่อมโยงระหว่างสมองกับการเขียน ผู้เขียนนะคะได้อธิบายว่าประโยชน์ทางระบบประสาทจากการเขียนบันทึกชีวิตประจำวันนั้นมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกัน รวมถึงความสามารถในการจดจำ ความคิดสร้างสรรค์ และการแก้ปัญหาที่ดีขึ้น เมื่อเราได้ลงมือเขียนค่ะ เพราะการเขียนจะช่วยกระตุ้นสมองในส่วนต่างๆ ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของสมองให้ดียิ่งขึ้น ปัจจุบันนี้ส่วนมากเรามักจะใช้โน้ตบุ๊กหรือว่าโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ หรือสมาร์ทโฟน แต่การเขียนนั้นสามารถเชื่อมโยงระหว่างสมองของเราได้ ฉะนั้นลองนั่งสั้นๆกับตัวเองสักพักก่อนนอนก็ได้ค่ะ ลองเขียนสิ่งที่เรารู้สึก หรือเป้าหมาย หรือ to do list กระตุ้นและก็เชื่อมโยงระบบประสาทของเราให้ดีและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นได้ค่ะ ข้อที่สอง พลังของการทบทวนตนเองนะคะ เขาบอกว่าการเขียนบันทึกเนี่ยจะช่วยสร้างพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการทบทวนตนเองได้นะคะ การเขียนความคิดและความรู้สึกของเราจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและแรงจูงใจได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ข้อสาม พลังแห่งการเยียวยาจากการเขียน การเขียนบันทึกนะคะ ถือเป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการเยียวยาบาดแผลทางอารมณ์ได้เป็นอย่างดีค่ะ การเขียนเกี่ยวกับประสบการณ์ของเราสามารถช่วยให้เราประมวลผลอารมณ์ และพบกับความผ่อนคลายได้ในที่สุดนะคะ การเยียวยาทางอารมณ์เราก็จะเห็นว่ามีหลากหลายวิธี ซึ่งการเขียนก็คือเป็นหนึ่งในวิธีอันทรงพลังนะคะ ข้อสี่ค่ะ ประโยชน์ของการตั้งเป้าหมาย การเขียนเป้าหมายของเราจะช่วยให้เรามีสมาธิและแรงจูงใจ เมื่อเราเขียนเป้าหมายลงกระดาษ เป้าหมายเหล่านั้นก็จะมีความชัดเจนและเป็นรูปธรรมมากขึ้น Story ฮิวใจเองนะคะ ก็เคยใช้เทคนิคนี้มาก่อนนะคะ ก็คือตอนนั้นเป็นตอนที่เราอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ แล้วก็อยากจะได้เงินเดือนที่เพิ่มขึ้น เราก็เลยใช้เทคนิคนี้ในการเขียนลงกระดาษว่าเป้าหมายของเราคืออะไร และเงินเดือนที่ต้องการเท่าไหร่ แล้วก็นำกระดาษตรงนั้นนะคะ ไปแปะไว้ตามผนังห้อง หน้าประตูหรือในจุดที่เราสามารถมองเห็นหรือสังเกตได้ซ้ำๆย้ำๆเหมือนเหมือนก็เป็นการรีพีทกับตัวเองว่านี่คือเป้าหมาย แล้วก็เราจะสามารถเห็นภาพนั้นชัดเจน แล้วมันก็จะเหมือนเป็นการกระตุ้นแล้วก็เชื่อมโยงกับแรงจูงใจ แล้วก็นำไปสู่พฤติกรรมของเราว่าเราจะต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ ซึ่งก็สำเร็จจริงๆนะคะ อันนี้ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เจอมากับตัวเลยค่ะ ว่ายิ่งเขียนเป้าหมายยิ่งชัดและก็สามารถเป็นจริงได้จริงๆค่ะ มาดูข้อที่ห้ากันบ้างนะคะ ข้อที่ห้าเขาบอกว่าความสำคัญของการสำนึกในบุญคุณ อ่า เขาบอกว่าการเขียนเนี่ยค่ะ เหมือนเป็นการแสดงความสำนึกในบุญคุณเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนกรอบความคิดของเราและยกระดับความเป็นอยู่โดยรวมได้ การมุ่งเน้นไปที่แง่บวกในชีวิตหรือจะช่วยลดความเครียดหรือความวิตกกังวลของเราก็ได้นะคะ ก็คือสมมติว่าวันนี้นะคะ เราไปเจออะไรมาหรือไปเจอเรื่องดีๆเกิดขึ้น เราก็สามารถเขียนขอบคุณลงไปในกระดาษหรือสมุดจดของเราได้นะคะว่าขอบคุณ สิ่งเหล่านี้ที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้หรือแม้กระทั่งเราสามารถขอบคุณตัวเองที่วันนี้สามารถแก้ปัญหาที่เจอได้หรือสามารถผ่านงานหนักๆในวันนี้มาได้และทำสำเร็จ ข้อที่หกนะคะ พลังของจินตภาพ หรือที่เราได้ยินบ่อยๆว่าการทำ visualization นั่นเองค่ะ การจินตภาพก็คือการฝึกจินตนาการว่าเป้าหมายและความฝันของเราได้กลายเป็นความจริงแล้ว การเขียนบันทึกจึงเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับทำจินตภาพมากๆเลยนะคะ เพราะเมื่อเราเขียนเกี่ยวกับความปรารถนาของเราลงไป เราจะสามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และมีโอกาสที่จะเกิดได้จริงมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงกับข้อสี่ที่เราบอกว่าการเขียนเป็นประโยชน์ต่อการตั้งเป้าหมายนั่นเองค่ะ ซึ่งพลังของจินตภาพนะคะ เราอาจจะเขียนเป็นตัวหนังสือหรือว่าเราจะวาดเป็นภาพก็ได้นะคะ ยังไงก็คือใช้การ write it down ลงไปในกระดาษนั่นเองนะคะ มาดูข้อที่เจ็ดกันบ้างนะคะ ความสำคัญของความคิดสร้างสรรค์ เขาบอกว่าการเขียนบันทึกเนี่ยสามารถปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ของเราได้นะคะ การเขียนนะคะ เป็นวิธีที่เราจะไม่ถูกตัดสินจากผู้คนหรือสิ่งเร้าภายนอก ฉะนั้นเราจึงสามารถใช้พื้นที่นี้ในการเขียนสิ่งที่เรารู้สึก เขียนสิ่งที่เราต้องการออกมาได้อย่างเต็มที่ โดยที่ไม่มีใครมาคอยบอกว่า สิ่งนี้ที่เธอเขียนเป็นไปไม่ได้นะ ไม่มีใครสามารถทำอย่างนั้นได้ มันจะทำให้เราสามารถสำรวจแนวคิดและมุมมองใหม่ๆของเราได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ คุณค่าของความสม่ำเสมอค่ะ เขาบอกว่ากุญแจสำคัญในการได้รับประโยชน์จากการเขียนบันทึกก็คือความสม่ำเสมอ การทำให้การเขียนบันทึกเป็นนิสัยประจำวันนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ แม้ว่าการเขียนไม่กี่นาทีในแต่ละวัน แต่เราก็สามารถสร้างความแตกต่างได้ เหมือนเขาบอกว่านักเขียนที่ดีอะค่ะ คนที่อยากเป็นนักเขียนหรืออยากจะประสบความสำเร็จ เราอาจจะไม่ต้องเริ่มต้นจากการทำแบบนานๆ หรือแม้กระทั่งการออกกำลังกาย เราไม่จำเป็นต้องโหวันนี้ฉันจะออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมง เราอาจจะเริ่มจากการออกกำลังกายหรือการเขียนหรือการเริ่มต้นทำอะไรจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่นอาจจะเริ่มต้นครั้งแรกหนึ่งนาที เขียนหนึ่งประโยค แล้วพอเราทำซ้ำทำทุกวันก็จะกลายเป็นการสั่งสมสะสมงานเขียนหรือประโยคเหล่านั้นขึ้นมา ซึ่งนี่คือเป็นเทคนิคของคนสำเร็จที่เขาไม่ได้ทำตุ้มเดียวหรือรอให้พร้อมก่อนแล้วค่อยทำแต่เกิดจากการสั่งสมเกิดจากการเขียนเกิดจากการทยอยทำทีละเล็กทีละน้อยแต่ทำซ้ำทำสม่ำเสมอและทำทุกวัน ซึ่งการเขียนก็จะช่วยสร้างนิสัยและก็สร้างวินัยที่ดีเหล่านี้ให้กับเราได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ แปด ประโยชน์ของพลังจากการเขียน จริงๆแล้วนะคะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาของเราการเขียนเนี่ยถือว่าเป็นเพื่อนชั้นยอด เป็นเพื่อนสนิท เป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะการเขียนนะถือเป็นพื้นที่ปลอดภัยหรือเป็น comfort zone ที่จะช่วยให้เราสามารถระบายความรู้สึกนึกคิดของเราได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาว่าเราได้ และเมื่อเราได้เขียนอะไรบางอย่างลงไป ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกสุขทุกข์เศร้าเสียใจ ภูมิใจดีใจ แต่เมื่อเราเขียนไปแล้วเราจะรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังไงก็ลองหาสมุดบันทึกสักเล่มมาวางไว้ใกล้ๆตัวนะคะ บางทีการที่เราได้เขียนลงไป นอกจากจะทำให้รู้สึกดีแล้ว การกลับมาเปิดอ่านทบทวนบันทึกที่เราเขียนก็พบว่ามันทำให้เรารู้สึกดีได้ไม่แพ้กันค่ะ บางทีเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราได้เขียนลงไปนั้นมันให้กำลังใจเรา มันเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเราได้มากขึ้น มันทำให้เราได้เห็น journey ได้เห็นเส้นทางชีวิต ได้เห็นประสบการณ์ที่ผ่านมามากมายเหลือเกิน แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องที่เคยว่ายากๆนั้น หรือเวลาที่วันนี้เราเจอเรื่องอะไรที่มันหนักๆ ทำไมเราจะผ่านมันไปไม่ได้ เรานี่ก็เจ๋งเหมือนกันนะ ยังไงก็คือมาเริ่มต้นลงมือเขียนบันทึกลงไป ตามที่หนังสือ The Power of Writing It Down โดยคุณ Alison Fallon กันดูนะคะ ต้องขอขอบคุณบทความดีๆในเวอร์ชันภาษาอังกฤษจาก Facebook ของคนที่ชื่อว่า Basil Muteria ด้วยนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์เหล่านี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือจะแบ่งปันให้เพื่อนๆ หรือคนที่รักได้ฟังได้ด้วยเช่นกันนะคะ ขอบคุณที่รับฟังมาถึงตรงนี้นะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ